ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบที่กำหนด โดยใช้ค่าประมาณนะคะ ถ้าไม่สมเหตุสมผล ให้นักเรียนแก้ไขคำตอบให้ถูกต้องนะคะ หลังเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบที่กำหนด โดยใช้ค่าประมาณ ถ้าไม่สมเหตุสมผล แก้ไขคำตอบให้ถูกต้องได้นะคะ จากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องการบวกลบโดยใช้ค่าประมาณ ชั่วโมงนี้เราจะมาดูการพิจารณา ความสมเหตุสมผล นะคะ ว่ามันสิ่งที่เขาให้มานั้นสมเหตุสมผลไหม ถ้าไม่สมเหตุสมผล นักเรียนต้องแก้คำตอบให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ พิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบที่กำหนดให้โดยใช้ค่าประมาณ ถ้าไม่สมเหตุสมผล แก้ไขคำตอบให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง สามล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บวกหนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ได้คำตอบเป็นสี่ล้านหนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คำตอบที่กำหนดให้ นะคะ มีช้อยให้เลือกอยู่สองอันคือ หนึ่ง สมเหตุสมผล สอง ไม่สมเหตุสมผล เราจะสรุป ตอนนี้เรายังไม่สรุปนะคะว่าสมเหตุสมผลหรือไม่สมเหตุสมผล เราต้องมาดำเนินการก่อนนะคะ จากสิ่งที่โจทย์ให้มา สามล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ นักเรียนประมาณค่า ให้หลักล้านมาให้นักเรียนประมาณค่าแค่จำนวนเต็มแสน พอแค่หลักแสนพอ ดังนั้นจากหกแสนก็ประมาณเป็นสามล้านเจ็ดแสนนะคะ และหนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าประมาณค่าเป็น จำนวน เต็มแสนได้หนึ่งล้านสี่แสนนะคะ เรานำจำนวนที่เราประมาณค่าได้ทั้งสองจำนวนมาบวกกัน ก็จะได้ว่าสามล้านเจ็ดแสนนะคะ คือตรงนี้บวกกับหนึ่งล้านสี่แสนได้เท่ากับห้าล้านหนึ่งแสนดังนั้นสิ่งที่โจทย์ให้มาคือตรงนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนลงมาสามล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสี่บวก หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห หกสิบห้า ประมาณค่านักเรียนตรงนี้เลยค่ะที่เราประมาณบวกค่าประมาณ เราลงเขียนลงมาเขียนตรงนี้เลยก็ได้ห้าล้านหนึ่งแสนนะคะนักเรียนดูที่เราประมาณค่าคำตอบกับที่เขาให้มา มันต่างกันไหมคะ คำตอบที่เขาให้มาเขาให้เรามาเลยว่าสี่ล้านแต่เราประมาณค่าคำตอบได้ห้าล้านดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้จึงคาดเคลื่อน เนี่ยค่ะจากห้าล้านกับสี่ล้านจึงคาดเคลื่อนไปจากคำตอบโดยประมาณมากดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าไม่สมเหตุสมผล นะคะนักเรียนค่อยมาติ๊กตรงนี้ ถ้านักเรียนประมาณค่าคำตอบแล้วได้อยู่ประมาณสี่ล้านกว่านะคะสองแสน สามแสนอย่างเงี้ยถึง บอกว่าเป็นการประมาณค่าที่สมเหตุสมผลแต่ถ้าต่างกันเป็นล้านอย่างนี้ เกิดความคาดเคลื่อนเยอะมากเราจึงสรุปได้ว่าไม่สมเหตุสมผล คำตอบนักเรียนก็มาแก้คำตอบที่ถูกต้องคือ เอาสิ่งที่โจทย์ให้มาสองตัวเนี้ยบวกกันจริงๆนะคะไม่ใช่การประมาณแล้วตรงที่แก้คำตอบให้ถูกต้องก็คือให้นักเรียนหาผลลัพธ์โดยการบวกจริงๆก็เอา สามล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บวก หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เท่ากับ ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน เก้า ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะอันนี้คือถ้าคำตอบไม่ถูกนักเรียนแก้ให้ถูกแค่นั้นเองค่ะที่เขาบอกว่า นักเรียนจะต้องหาพิจารณาความสมเหตุสมผลโดยใช้ค่าประมาณตรงนี้นะคะเสร็จแล้วถ้ามันไม่สมเหตุสมผลนักเรียนก็มาแก้คำตอบตรงนี้ แก้ตรงนี้นะคะให้ถูกต้องเพราะเขาประมาณให้เราตรงนี้ เราก็ถ้าอันไหนมันสมเหตุสมผลแล้วตรงนี้นะตรงนี้นักเรียนก็ไม่ต้องแก้นะคะถ้าตรงไหนมันสมเหตุสมผลแล้วถ้าอันไหนไม่สมเหตุสมผลนักเรียนก็แก้ตรงนี้นะคะ ต่อไป พิจารณาความสมเหตุสมผลเมื่อกี้เป็นการบวกต่อไปเรามาพิจารณาความสมเหตุสมผลของ การลบโดยใช้ค่าประมาณและถ้าไม่สมเหตุสมผลให้นักเรียนแก้คำตอบให้ถูกต้องข้อที่หนึ่ง หกแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองลบ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสองได้คำตอบเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น หกพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คำตอบที่กำหนดจะสมเหตุสมผลหรือไม่ตอนนี้เรายังไม่สรุปนะคะเราต้องมาแสดงวิธีทำก่อน อ่าเพราะสิ่งที่โจทย์ให้มา หกแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ประมาณค่าเป็น ค่าประมาณเต็มหมื่นพอนะคะถ้าให้แสนจำนวนเต็มแสน ให้หลักแสนมาให้นักเรียนประมาณค่าแค่เต็มหมื่นพอนะคะหลักหมื่นของเราห้าหมื่นแล้วก็ประมาณค่าได้เป็น หกแสนห้าหมื่น และ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า เราก็ประมาณแค่ค่าประมาณเต็มพัน ก็ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน จะได้ว่าเอาห้าที่เราประมาณค่า หกแสนห้าหมื่น ลบ สี่หมื่นเก้าพัน เท่ากับ หกแสนหนึ่งพัน ดังนั้น สิ่งที่โจทย์ถาม หกแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ลบ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก มีค่าประมาณ หกแสนหนึ่งพัน นักเรียนสังเกตสิ่งที่เราลบได้กับสิ่งที่โจทย์ให้มา ให้คำตอบมา นักเรียนว่ามันสมเหตุสมผลไหมคะ จากหนึ่งแสนกับหกแสน ต่างกันไหมคะ ถ้าต่างต่างกันเราก็สรุปได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้คลาดเคลื่อนไปจากคำตอบโดยประมาณมาก ดังนั้นเราค่อยขึ้นมาติ๊กว่าไม่สมเหตุสมผล พอเราติ๊กไม่สมเหตุสมผลนักเรียนค่อยมาแก้คำตอบให้ถูกต้องคือ เอาสิ่งที่โจทย์ถาม หกแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ลบด้วย สี่หมื่นเจ็ดพันสาม สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก เท่ากับ หกแสนสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหก ค่ะ ตรงนี้นักเรียนลบ ลบเลขจริงนะคะ เพื่อให้มันได้คำตอบแก้ไขคำตอบให้ถูกต้องจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ เราค่อยมาติ๊กว่าไม่สมเหตุสมผลนะคะ ถ้าไม่สมเหตุสมผลแก้คำตอบให้ถูกต้อง ถ้าสมเหตุสมผลแล้วไม่ต้องแก้คำตอบนะคะ อันนี้คือการพิจารณาความสมเหตุสมผล โดยวิธีการบวกและวิธีการลบ หลังจากนัก ฟังคุณครูอธิบายเสร็จแล้วให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด มีอยู่ สาม ข้อนะคะ ทำเหมือนตัวอย่างที่คุณครูอธิบายไปนะคะ ข้อหนึ่งเป็นการลบ ข้อสองเป็นการบวก ก่อนที่นักเรียนจะมาสรุปว่า สมเหตุสมผลไหมนักเรียนต้องหาคำตอบโดยการประมาณค่าก่อน แล้วมาเปรียบเทียบกับ คำตอบที่เขาให้มาตรงนี้นะคะ กับตรงนี้กับที่เราคำนวณได้ว่ามันคลาดเคลื่อนมันเยอะไหม ถ้าคลาดเคลื่อนกันเยอะก็ไม่สมเหตุสมผล แล้วแก้คำตอบให้ถูกต้อง ถ้าไม่คลาดเคลื่อนไม่ต่างกันมาก ก็ติ๊กว่าสมเหตุสมผลไม่ต้องแก้คำตอบ นะคะ หลังจากนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูทางไลน์นะคะ คุณครูเช็คชื่อนักเรียนที่ส่งงานนะคะ ถึงบางครั้งคุณครูจะไม่ได้ตรวจว่า ถูกหมดหรือไม่ถูกหมด แต่คุณครูจะไล่เช็คชื่อนักเรียนไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งครูจะเช็คแบบฝึกหัดทั้งหมดเลยนะคะ ชั่วโมงนี้เจอกันเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ